นี่เป็นอย่างนี้แหละธรรมของพระเจ้าไม่มีคำว่าคือวาระสมัยอย่าให้กิเลสมาปักปันเขตแดน ขีดเส้นตายให้เรานะเราไม่ได้ตายเนี่ยให้กิเลสมาขีดเส้นตายให้แล้วได้หรือ ว่าศาสนาล่วงไปเท่านั้นปีเท่านี้เดือน เรื่องการทำบุญให้ทาน จะหมดยุคหมดสมัยมรรคผลนิพพานไม่มีนี่คือกิเลสหลอกลวงเรา กิเลสมันไม่เคยได้บรรลุอรหันต์นี่มันยังมาอวดเราได้สบายโง่ไหมพวกเราโง่ขนาดไหนพระพุทธเจ้าแท้ๆเป็นผู้แสดงเรื่องมรรคผลนิพพานอากาลิโกจะเป็นอะไรถ้าไม่ใช่ธรรม อากาลิโกคือธรรมนี้เป็นพื้นฐานรับรองสำหรับผู้บำเพ็ญธรรมได้ผลไปตลอดกาลไม่มีการสถานที่เวลาใดมาทำลายได้เลยจึงเรียกว่าธรรมนี้เป็นอากาลิโก ไม่มียุคมีสมัยขอให้ทำความดีงามเถิดแล้วกิเลสก็เหมือนกันกิเลสก็ให้ชื่อให้นามว่าเป็นอากาลิโกเหมือนกัน กิเลสไม่มีคำว่าคือบาลสมัยไม่มีการเวลามาตัดสินมันได้ ทำชั่วเมื่อไรเป็นชั่วขึ้นมาเป็นชั่วขึ้นมาเอาในขณะเดียวกันเอาทำดีเมื่อไรเป็นดีขึ้นมาเรียกว่ากิเลสกับธรรมให้ผลเสมอกันตลอดมาและจะตลอดไป อย่าไปให้กิเลสมาหลอกลวงต้มตุ๋นนะในประการหนึ่งมันก็เอาพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วที่เมืองอินเดียมาต้มตุ๋นนะนี่พระพุทธเจ้านิพพานแล้วเมืองอินเดียไม่มีหวังเรื่องมรรคเรื่องผล เนี่ยมันก็จะเอามาหลอกใครๆที่ได้รับ ผลมาจนพ้นทุกข์พ้นทุกข์ไม่ได้ไปกำหนดกฎเกณฑ์ที่นิพพานเจ้ามาบีบคั้นนะ มีธรรมเท่านั้นถ้าใครปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมคือศาสดาองค์เอกได้แก่พระธรรมและพระวินัยนี่แหละจะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายนี่เมื่อปฏิบัติตามธรรมของพระพุทธเจ้าอยู่แล้วก็มีศาสดาประจำตนอยู่ที่ไหนก็มีศาสดาประจำตนคนนั้นเรียกว่ามีที่พึ่งที่ยึดที่เกาะตลอดไปพระพุทธเจ้าจะนิพพานที่ไหนก็ตามเวลาใดก็ตามไม่สำคัญ พุทธะแท้พระพุทธเจ้าแท้ คือธรรมธาตุนั่นแหละ สังขารร่างกายนี่เหมือนเราท่านพระพุทธเจ้านิพพานที่เมืองอินเดียก็คือพระสรีระนี่แหละ สลายลงไปคือหมดสภาพแล้วเรียกว่าตาย ตายที่เมืองอินเดียเราอยู่ที่นี่แล้วก็ตายที่นี่มันก็เหมือนกันแต่ความดีงามทั้งหลายที่สร้างไว้แล้วไม่ตายเพราะจิตไม่เคยตาย จิตนี้ไม่มีเคยตายเลย มีตั้งแต่เรื่อง ความทุกข์ความสุขติดแน่กับจิตจะทุกข์จะยากลำบากขนาดไหนยอมรับว่าทุกข์แต่ไม่เคยชิบหายคือใจดวงนี้มีความสุขขนาดไหนจนกระทั่งถึงนิพพานใจก็ไม่ชิบหายกลายเป็นธรรมธาตุขึ้นมานั่นแหละใจดวงนี้ไม่เคยชิบหาย พลิกจิตใจของตนได้ปฏิบัติตัวให้เป็นคนดีที่กลายเป็นเรื่องจิตใจที่สูงขึ้นไปสูงขึ้นไป ปฏิบัติตนให้ดีเท่าไหร่ยิ่งเป็นความสง่างามเอากิเลสขาดสะบั้นลงไปจากหัวใจแล้วจ้าเลยนิพพานถามผู้เจ้าหาอะไร ธรรมธาตุคือใจดวงไม่ตายนี้แหละพอบริสุทธิ์แล้วเป็นธรรมธาตุชิบหายที่ไหน นี่แหละจิตดวงนี้เป็นตัวยืนยันในภพในชาติของสัตว์ทั้งหลายเราอย่าไปเข้าใจว่าตายแล้วสูญตายแล้วสูญนี่กิเลสมันย้ำเอาอย่างแรกนะคนคนนี้จะนอนใจหรือประมาทตนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยยังเหลือแต่ลมหายใจ ทำบาปไม่ได้บาปทำบุญไม่ได้บุญจะไปแล้วเพราะตายแล้วสูญ ใครจะไปรับบาปและบุญก็ตายแล้วมันสูญนี่ยิ่งสร้างแต่บาปแต่กรรมเต็มหัวใจผู้นี้แหละจะตักตวงเอาบาปเอากรรมจนเป็นมหันตสูเพราะใจมันไม่เคยตายแล้วว่าเอาเฉยๆแล้วไปตกนรกก็คือใจตรงนี้แหละพาไปตกเนี่ยพากันกำหนดจดจำไว้ให้ดี <coughs> ลาพี่น้องทั้งหลายเรื่องพระเรื่อง